ไหนหนูจะทำลายไหน
มีสอง
ไหนกดเข้าไปดูซิ อันนี้มันต้องเล็บยาวลูกเล็บหนูสั้นหนูจะทำได้เหรอ อีกแบบหนึ่งอะ
ไม่รู้ ไม่รู้
เออถ้าอันนี้อาจจะพอได้ ตอนแรกดีไซน์กะว่าจะต่อเล็บด้วยแล้วก็ paint ด้วยนะ แต่สรุปแล้วคือ paint อย่างเดียวเนาะ เพราะว่าถ้าต่อเนี่ยแม่ต้องรอนานเลยนะทุกคนนี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูลายของดีไซน์กันนะทุกคน สวัสดีค่ะดีไซน์ โอ้โหวันนี้ดีไซน์อยู่ที่ไหนคะ กาดฝรั่งมาทำอะไรคะ
มาทำเล็บ
โอ้โห ฉลองสอบเสร็จใช่ไหม โอเค ไปไปดูกันว่าร้านเขามาหรือเปล่านะ แล้วดีไซน์จะทำเล็บแบบไหนนะ จะทาสีจะ paint เล็บหรือจะต่อเล็บนะคะ ทุกคนไปไปดูกัน ไปดูกัน เมื่อกี้แม่เห็นคนเยอะแล้วนะดีไซน์ขนาดเรามาเร็วเนาะ แล้วก็เหมือนฝนจะตกเลยนะ ต้องรีบเลยนะไปซูชิไหมลูก เนี่ย ดีไซน์ เอาไหมซูชิไหม กินอะไรดีอ่ะ เอาหมูนี่ไหม หมูแดดเดียว ข้าวโพด อะไร ข้าวโพด อ่ะ มีคลุกเนยกับคลุกชีสเอาแบบไหนคะ
ทุกชีส
คลุกชีส คลุกชีสหนึ่งค่ะ ได้แล้ว ร้อนไหม
ได้ไหม ได้นะคะ
ถือนะแม่ถือให้ไหม ร้อนไหม โอเค
แม่เอา
โอเค กินเลยเหรอ โอ้โห นี่ฝนก็จะตกแล้วนะคะ ทุกคน ลมเริ่มมาแล้ว ลุ้นกันว่าดีไซน์จะทำเล็บทันหรือเปล่านะ ฝนจะตกก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อืม เป็นไง ไหนดูดิ ว้าว ไป เค้กไข่ไต้หวัน เค้กไข่ขนขนมปัง layer ดีไซน์ลองไหม ขนมปัง layer อยากลองไม่ใช่เหรอ ไม่ลองแล้วเหรอ อ่ะ หนูอยากลองไม่ใช่เหรอลูก <laughs> ตอนนั้นอยากลอง ตอนนี้ไม่ลองละอ่ะ นู่น ซื้อเงาะดีกว่า โลเท่าไหร่อ่ะ โลห้าสิบไอ้เคสโทรศัพท์ ไหนอ่ะ ของแม่รุ่นแม่ อ๋อ ฝนก็จะตกแล้วนะทุกคน มีน่ารักไหมอ่ะ
แมว
<laughs> มี Care Bear ด้วยนะ
แมวร้อยยี่สิบ
<laughs> โอ้โห นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะ ฝนลงเม็ดมาแล้วนะ โอ้โห เรายังอยู่ระหว่างทางอยู่เลยนะ ยังไม่ถึงทางออกเลยนะทุกคน อุ้ยสลัดก็น่ากิน สลัดอะไรเอ่ย ดีไซน์ไปนู่นแล้ว ดีไซน์จะกินข้าวกับอะไรนะ นี่ไหนหนูจะทำลายไหน
มีสอง
ไหนกดเข้าไปดูซิ อันนี้มันต้องเล็บยาวลูกเล็บหนูสั้นหนูจะทำได้เหรอ อีกแบบหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้
เออถ้าอันนี้อาจจะพอได้ โอ้โห แล้วไหนดูเล็บตัวเองซิไหนดูมือ <laughs> อ่ะ สรุปคือจะต่อไหมหรือว่าจะยังไงลูก เอาไปนั่งตรงนู้นค่ะ สรุปจะเพ้นนะทุกคนไม่ต่อแล้วนะนี่ อ่ะ ทำเลย แม่นั่งรอ โอ้โห นี่นะทุกคนตอนแรกดีไซน์กะว่าจะต่อเล็บด้วยแล้วก็เพ้นด้วยนะ แต่สรุปแล้วคือเพ้นอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าถ้าต่อเนี่ยแม่ต้องรอนานเลยนะทุกคนนี่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูลายของดีไซน์กันนะทุกคน โอ้โหข้างนี้เสร็จแล้วอะคะขอดูหน่อยค่ะไหน ว้าว สวยอ่ะเหลืออีกข้างหนึ่งเดี๋ยวรอให้เสร็จอีกทีนึงมาดูกันนะทุกคน อ่าเสร็จแล้วขอดูหน่อยค่ะไหน มองไม่แค่เห็นนะวางตรงนี้หน่อย ว้าว อันนี้เลือกลายเองเลยนะคะทุกคน อ๋อ นี่สวยมากดูโอ้โห <laughs> อ่ะจ่ายเงินค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่าเพ้นท์ไปนี่มืดแล้วนะไปเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวกันฝนหยุดแล้วเนาะ ไปโอเค อันนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้ดีไซน์ไปเพ้นเล็บมานะแล้วก็นี่เลยไปซื้อไก่ของพิซซ่ามานะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาตลาดนัดอีกรอบนะไป พ่อป๋องจะไปหาซื้อกับข้าวนะดีไซน์จะเอาอะไรคะ
ร้านเสื้อ
ร้าน ร้านเสื้อร้านเสื้ออยู่ตรงนู้นหรือเปล่าลูกตรงแถวแถวทางเข้าเลยหรือเปล่า อ่ะไปส่งพ่อซื้อกับข้าวก่อน ถามหาร้านเสื้อจะซื้อเสื้ออีกแล้วนะคะทุกคนโอ้โหนี่เลย อ่ะรอตรงนี้ก็ได้พ่อไปซื้อกับข้าว ไหนคะเสื้อหนาวเริ่มมาแล้วนะเพราะว่าใกล้จะหน้าหนาวแล้ว ปลายฝนต้นหนาวแล้ว อันนี้อันนี้เสื้อผู้ใหญ่เหรอ อันนี้เสื้อผู้ใหญ่ อันนี้ก็เสื้อผู้ใหญ่อะลูก แต่หนูก็ใส่ได้นะไซส์เนี้ย นี่ อันนี้ไซส์หนู อ่านี่ดีไซน์เลือกตัวนี้นะคะทุกคนไม่ใหญ่ไปใช่ไหมคะ โอเค หนึ่งร้อยห้าสิบบาทซื้ออีกแล้วนะทุกคน วันก่อนก็เพิ่งซื้อมาจากงานนู้นนะสองตัววันนี้ซื้ออีกแล้ว อ่ะจ่ายตังค์ อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อของมาครบแล้วนะคะได้กับข้าวครบแล้วใช่ไหมคะดีไซน์สรุปดีไซน์กินข้าวกับอะไรกินข้าวกับไก่ใช่ไหมแล้วก็นี่นะวัตถุประสงค์ที่มาในวันนี้ก็คือดีไซน์มาเพ้นเล็บนั่นเองไปฉลองสอบเสร็จใช่ไหมคะพรุ่งนี้ก็ปิดเทอมอยู่บ้าน
พรุ่งนี้จะย้อมผม
ย้อมผมอีกแล้วโอ้โหโอเคไปนี่ทุกคนมืดตึ๊ดตื่นแล้วนะเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ